สวัสดีครับผม นี่มาใส่เบ็ดปลาดุกครับ ปลาดุกนาครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ ไปใส่กันมื้อแลง มื้อแลงยังไปยามนำกันครับ ไปครับผม ไปครับ โอ้ย เข็งยักษ์ เข็งยักษ์ครับ เข็งยักษ์ โอ้ บักใหญ่ครับ เข็งยักษ์ครับ แต้มสอง ไปครับ ลุ้นกันต่ออีกครับผม โอ้โห ครับ นิ่งๆ นิ่งๆ เข็งยักษ์ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ 2 นิ้วครับ สงสัยตัวผู้ครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ ตัวนี้ครับ ตายครับ นี่อยู่ครับ ขอบคอพี่น้อง คอนี่ครับ แต้มสี่มาแล้วครับผม คอใหญ่ครับ ไปครับ ต่อครับ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ ไป ไปครับ ใส่ป่นครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สรุปผลงานนะครับ คืนนี้ ได้สี่แต้มครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ปลาเข็งใหญ่ ปลาค่อ พอแกงนี่แหละครับ